งวดที่แล้วออก 8994 โอ้มาครบทุกช่องเลยนะครับดูด้านบนนะครับ นี่นะครับกลุ่มแรก 5 6 7 8 เข้าเลข 8 นะครับ และกลุ่มที่ 2 1 2 4 เข้าเลข 4 นะครับกลุ่มที่ 3 0 3 9 เข้าเลข 9 นะครับอันนี้คือสูตรที่ 1 นะครับผมแบ่งเป็น 3 กลุ่ม สูตรที่ 2 0 4 เข้าเลข 4 นะครับแล้วก็สูตรโปรแกรมนะครับผมเลือกขวามือนะครับ 9 5 4 8 มาครบเลยมันออก 8994 ก็แตก 4 ตัวไปนะครับยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับเรามาคิดสูตรนี้กันต่อนะครับสูตรที่ 1 นะครับแล้วก็สูตรที่ 2 นะครับ พร้อมกับสูตรโปรแกรมด้วยนะครับเรามาดูกันนะครับว่างวดนี้มันได้เลขอะไรนะครับจะแตก 4 ตัวอีกหรือเปล่านะครับ ไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกันแนวทางนะครับลาวพัฒนาวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 นะครับเป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มที่สูตรแรกนะครับเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับ ให้สังเกตลูกศรสีแดงนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับ เราก็นำหลักร้อยมาตั้งเลยนะครับเพราะว่ามันบวก0นะครับ ก็ตั้งเลข9เลยนะครับแล้วก็บวก1นะครับก็เป็น10เอาเฉพาะเลข0มาใช้นะครับแล้วก็บวก1ก็เป็น1นะครับบวกอีก1ก็เป็น2นะครับ ทีนี้ได้2เราก็นำไปบวกกับ3นะครับ ก็เป็น5นะครับ5บวก1เป็น6นะครับ6บวก2เป็น7นะครับ สูตรที่1เด่น9 0 1 2 5 6 7ทีนี้ผมแบ่งเป็น2กลุ่มเหมือนเดิม นี่นะครับแยกกันแล้วนะครับเป็น2กลุ่ม และเลขที่ขาดนะครับเลขที่ขาดเลข3นะครับเลข4เลข7นะครับนี่คือเลขที่ขาดนะครับ3 4 7ตรงนี้มาทุกงวดเลยนะครับ ยกเว้นงวดไหนที่ออก ซ้ำกัน2ตัวนะครับอย่างเช่นงวดที่ออก1881อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเลขมันออกมาไม่ซ้ำกัน2ตัวตรงนี้จะเดินนะครับลองทำย้อนดูได้นะครับทำย้อนดูได้ เลขที่ขาดมาทุกงวดเลย ทีนี้ไปสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี่ง่ายเลยนะครับให้สังเกตลูกศรนะครับผมจะชี้บอกนะครับ ให้ใช้หลักแสนนะครับใช้หลักแสน นำมาบวกเลยนะครับ หลักแสนมาตั้งเลยนะครับคือเลข2บวกด้วย1นะครับ1คงที่นะครับเท่ากับ3นะครับ3บวก4คงที่อีกทีหนึ่งนะครับ3บวก4ก็ได้7นะครับ สูตรที่2เด่น3กับ7นะครับทีนี้ เลขคงที่ก็เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ จะได้ไม่ปนกับหลักอื่นนะครับนี่เลขคงที่สีแดงนะครับ บวก1เสร็จผลลัพธ์ได้3นะครับก็บวก4อีกทีหนึ่งนะครับ4คงที่นะครับ1กับ4นะครับเลขคงที่3บวก4ก็ได้7นะครับ ไปดูสูตรโปรแกรมก่อนนะครับก่อนจะจับชุดนะครับ นี่คือสูตรโปรแกรมนะครับ เลขมันมีทั้งหมด10ตัวผมสร้างมา 30,000 กว่าสูตรนะครับ เรียงจากมากไปน้อยนะครับคะแนนการชนนะครับ 30,000 กว่าสูตรเลข7ซ้ายมือนะครับคะแนนมากที่สุดนะครับรองลงมาก็9 2 6 5 0 3 8 4 1ตามลำดับเลข1คะแนนน้อยที่สุดนะครับ ผมจะใช้4ตัวคะแนนน้อยที่สุดนะครับก็คือ3 8 4 1นะครับอย่างงวดที่แล้วมาครบเลยนะครับ8 9 9 4 4ตัวขวามือฉะนั้นอีก6ตัวซ้ายมือผมจะปิดไว้นะครับ นี่นะครับปิดไว้แล้วนะครับเหลืออยู่ขวามือนะครับ3 8 4 1เป็นเลขเด่นนะครับ ทีนี้ผมจะนำ สูตรโปรแกรม ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับแล้วผมจะจับชุดให้ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ3841นะครับสูตรโปรแกรม โอ้ชนเลข3นี่ ชนเลข3นะครับ สูตรคำนวณมือนะครับสูตรแรกนะครับจริงๆสูตรที่1เป็นเด่น7ตัวนะครับเป็นเด่น7ตัวมาครบ4ตัวแต่พักหลังมันมาไม่ครบนะครับก็เลยคิดหาวิธีนะครับจับแยกกันเลยนะครับ แยกกันเป็น2กลุ่ม นี่นะครับกลุ่มแรก9012นะครับกลุ่มที่2 5 6 7โอ้ไม่ใช่เลข7นะครับต้องเป็นเลข8เป็นเลข8นะครับผมบวกผิด6บวก2ได้8เนาะบวกผิด กลุ่มที่2 5 6 8นะครับทีนี้ เลขมันมี10ตัวนะครับฉะนั้นเลขที่ขาดนะครับก็คือ3 4 7นี่ตรงนี้หัวใจสำคัญเลยมาบ่อยมาทุกงวดเลย งวดที่แล้ว039มาเลข9นะครับตรงกลางมาเลข4ตามที่บอกนะครับตรงนี้เลข8งวดที่แล้วนะครับ นี่มันชนเลข3เนาะนี่เลขที่ขาดเลข3นะครับ ชนกับสูตรที่2นะครับแล้วก็สูตรโปรแกรมเลข3นะครับ เลข3เลข3จะคู่อะไรดี3จะคู่อะไรดี เอางี้แล้วกันผมจับ7ตัวนี้นะครับ นี่ผมจะใช้จับกับ7ตัวสูตรที่1นะครับ เอาแบบนี้กันเลยเนาะ ก็ให้ทุกคนตัดสินใจกันเองเด้อผมแค่นำเสนอให้นะครับ สูตรก็บอกไปแล้วนะครับตัดสินใจกันเองนะครับ ตัดสินใจกันเองนะครับจับชุดเลขยังไงให้ถูกนะครับอย่างงวดที่แล้วมาหมดเลยนะครับตามที่บอกตั้งแต่ต้นคลิป ผมจับชุดนี้เลยนะครับ ผมจะใช้เลข3นะครับ จับกับสูตรแรกนะครับ7ตัว ก็เริ่มจาก39นะครับ30 31แล้วก็32 35 36 38นะครับผมจับแค่นี้พอ ส่วนใครจะจับชุดอื่นก็ตามสบายเลยนะครับเอาตามที่ชอบนะครับ หมดแล้วผมก็จับให้ไม่ถูกนะครับ แต่สูตรมันมาทุกตัวเลย สูตรมันมาทุกช่องที่เลือกนะครับ สูตรมันมาหมดเลยนะครับแต่จับชุดให้ไม่เข้า ก็ลองพิจารณากันดูจับชุดเลขกันเองนะครับ อันนี้คือ ความชอบส่วนตัวหรือว่าการตัดสินใจด้วยตนเอง ผมตัดสินใจเองคนเดียวนะครับ ผมจับแบบนี้นะครับ39 30 31 32 35 36 38นะครับใครจะรูดเลข3ก็ได้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับที่มาที่ไปของเลข3นะครับ เห็นสูตรแรกไหมครับสูตรแรก นี่นะครับ9012ผมแยกเป็นกลุ่มที่1นะครับเลขมันมี10ตัวเนาะ นี่แยกเป็นกลุ่มที่1 5 6 8แยกเป็นกลุ่มที่2 3 4 7อันนี้คือตัวที่ขาดจากสูตรแรกนะครับจริงๆมันมีเด่นแค่7ตัวเท่านั้นนะครับจริงๆมันเป็นเด่น7ตัวเท่านั้นนะครับ ตัวที่ขาดผมสังเกตได้ว่าตัวที่ขาดนะครับมันชอบมานะครับมันมาทุกงวดนะครับ นี่3 4 7นะครับแล้วก็สูตรที่2นะครับ3กับ7สูตรโปรแกรมนะครับสูตรโปรแกรมด้านบนนะครับ3841ผมก็นำ3841ของสูตรโปรแกรม มาเทียบกับสูตรที่1ตัวที่ขาดนะครับ3 4 7นะครับ มันชนเลข3กับเลข4เนาะ ทีนี้นำมาชนกับสูตรที่2นะครับ3กับ7 ซึ่งมันชนตัวเดียวเลข 3 ผมก็เลยจับชุดกับสูตรที่ 1 นะครับ อีก 7 ตัวนะครับนี่นะครับ 9012 568 นะครับ มันก็เลยกลายเป็นตัวนี้นะครับ นี่ 39 30 31 32 35 36 38 นะครับ อันนี้คือผมจับตามใจตัวเองนะครับส่วนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาจากที่ผมบอกนะครับ ตามที่ผมแนะนำก็ลองพิจารณากันดู จับชุดเลขยังไงให้ถูกนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ จับชุดเลขเก่งกว่าผมอีก จับชุดได้ 4 ตัวตรงเลย 8994 นะครับ ตามนี้นะครับ 39 30 31 32 35 36 38อันนี้ใครจะตามผมก็ได้นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันเนาะ ผิดถูกอย่าด่ากันเด้อ ผมก็จับชุดตามที่ผมชอบนะครับ ส่วนเพื่อนๆชอบตัวไหนรักตัวไหนก็จับชุดกันเองนะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับ ใครมีเลขเด็ดในใจคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ